ไม่ว่าจะเกิดรายการอะไรขึ้นก็ตาม ต้องมีผู้ชายคนนี้เกิดขึ้น
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเวนิ่งอ่ะ
<chuckles>
เอ้า อ้าวทำอะไรกันอยู่
ที่เชียงรายเป็นไง
เรือเนียน
อ๋อมาถึงหมูปิ้งเลยหมูปิ้ง
เรือเนียนเรือเนียน เอ้า ก็ถืออยู่
อ๋อ ก็แล้วไป
มีแกงอินเดีย อุ้ยเล่นไม่ทันแล้ว
อะไรได้นะ
อุ๊ย
มีแกงอินเดีย
แกงอินเดียอะไรอ่ะ
ฮังเลวังกา เป็นตลกอ่ะ
ไม่ได้อะ
ถ้า flow อ่ะ ถ้าใจเรา flow อ่ะ มันจะตลกไปเรื่อยๆ
อืม ยอด
ออกเลย
แต่เมื่อกี้ที่เริ่มเงียบๆอ่ะเขาเริ่มกดดันตัวเองแล้ว
เลขาCam ค่ะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เช้านี้เลยเหรอ
เช้าเลย
สวัสดีฮะเลขาแคม
เราจะไปไหนคะ
วันนี้ผมจะเดินทางไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงที่เชียงรายนะครับเพื่อถ่ายรายการใหม่
อืม เชฟตัวแม่เชิญ
งงมากเพราะว่าคือปีนี้ทำรายการเกี่ยวกับ
อาหารเยอะ
การทำอาหารเยอะมากนะครับเชฟตัวแม่นี่คือไม่น่าเชื่อนะครับว่า แขกรับเชิญเนี่ยนะที่ไปเนี่ยไม่ว่าจะเกิดรายการอะไรขึ้นก็ตามต้องมีผู้ชายคนนี้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
นี่คือเพื่อนรักของผมจริง my friend
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเวนิ่งอ่ะ
<chuckles>
เอ้า อ้าวทำอะไรกันอยู่ นั่งสมาธิอยู่
อ๋อช่วงนี้คือไปไหนคุณต้องมีจิตคุณต้องมีสมาธิ
ไปไหนก็เจอผมเหรอ
เจอ
รู้ไหมทำไมเพราะผมอยากมา
ทำไม
ผมใช้จิต
<laughs>
ใช้จิต
อ๋อนี่คือไม่ใช่ว่าเรื่องของการดิวคิว
ใช้จิตอธิษฐาน
นี่คือพลังจิต
มีวันหนึ่งอยู่บ้านเยอะ โควิด อยู่บ้านเยอะ ก็นั่งสมาธิ แล้วก็บอกว่าอยากทำงานกับว่านแล้วก็เลยได้
ก็ได้ทำ
ก็เลยเจอกัน
เจอ เพราะว่าเดี๋ยวทีมงานเขาจะเขาจะก็จะเรียก
อ๋อเรียกว่ามันจะจัดสรรเองทุกอย่างมันจะจัดสรร
ผมไปเอง เขาจะเรียกผมไปเอง
อืม
อ๋ออย่างเมื่อเมื่อสามสี่วันก่อนเราเพิ่งเจอกันเอง
ครับผม
โอ้สุดเหวี่ยงจริงนี่คือพลังจิตที่เราได้เจอกัน
ใช่ ใช่ นี่
อันนี้คือเล่าเพื่อความสนุกสนาน แต่ความจริงก็คือว่ามาเพื่อเงินครับผม
<laughs>
ซึ่งวันนี้ฟิล์มจะตามติดชีวิตของทั้งคู่ไป
เบื้องหลังเหรอ
เบื้องหลัง
ได้ได้เลย
และแล้วฟิล์มก็คาดหวังด้วยว่าแบบวันนี้จะสนุกแน่นอน
สนุกอยู่แล้วสนุกอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้พี่โจ๊กบอกเลยถ้าวัยรุ่นกว่านี้นะเราจะไม่นั่งตรงนี้
ไม่ต้องคาดหวัง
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 แต่ที่สำคัญคือเมื่อกี้เมื่อพี่โจ๊กมาในงานพี่อะ พี่โจ๊กมาคนเดียวตลอดเลยนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามากับว่านปุ๊บผมรู้สึกว่าผมอบอุ่นแล้ว
อ๋อ มีคนดูแลแน่นอน
ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีใครมาเป็นเพื่อน
ไม่ต้องการคนมาดูแล
ว้าว
ในหัวใจเนี่ยมันเต็ม
สุดยอดเลยว่ะ
อยากกินเป็นตัวสั่นห้าสี่สามสอง
อุ๊ย <laughs>
มันเต็มใจหัวใจมันเต็มครับผม
แล้ว เมื่อกี้ ประโยคแรกที่เจอพี่คือ <tsk> เมื่อกี้เกือบไปแล้ว เกือบแล้ว
เดี๋ยวแล้วเนี่ย
นี่เป็น
กาแฟสักถ้วยหนึ่ง
อาโอเค
ถ้าเป็นตอนวัยรุ่นนี่คือแวะตลอด
แวะ
ซื้อกาแฟ
ซื้อกาแฟถูกต้องกาแฟกาแฟเหลือง เพราะว่า
<laughs> กาแฟเหลือง
เช้า ๆเลยเหรอคะ?
รู้ไหมสนามบินมันดียังไง
ขายตลอดเวลา
ฝรั่งมาก
<laughs>
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเชียงราย ถึงเชียงใหม่ เอ๊ย ถึงเชียงรายแล้วค่ะ
โอ้มาถึงก็ผิดแล้ว
<chuckles> โทษ
งงมากแล้วก็คือสิ่งที่พี่งงที่สุดเลยนะ
ๆ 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 คือ
ตอนแรกเนี่ยเรามาซื้อกาแฟที่ดอยตุงใช่ไหมไม่ใช่ลูกค้านะซื้อกาแฟเพราะว่าเมล็ดกาแฟเขาค่อนข้างอร่อย
อืม
แล้วฟิล์มพยายามจะยัดเงินให้กู
<laughs> ใช่
ที่ ให้จ่ายเองว่าอ้าวทำไมอ่ะจะไปไหนอ่ะอ๋อจะไปซื้ออีกร้านหนึ่งเพราะว่าไม่ชอบทานเมล็ดกาแฟไทย
ได้จ่ายเอง <laughs> ไม่ใช
ก็งงมากว่าเอ้ย่ทำเอ้ยทำไมถึง
ฟิล์มเป็นคนติด
อุ๊ยแต่อันนี้
ติดกาแฟหวานไง
อันนี้ กินแล้วตุงเลยนะ
ใช่
เนี่ย เนี่ยมารับผิดชอบกับมุก แล้วก็เดินกลับมา
ไม่ใช่เอาเคลียร์ก่อนนะบินมาชั่วโมงนึงกลับว่างีบมา
เออ เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเอาจริงนะ
บน เครื่องบิน
คือเป็นชั่วโมงที่พี่รู้สึกว่าอาจจะเป็นเป็นกรรมของพี่มากกว่าที่เออเราอาจจะพูดอะไรเยอะในเวลาทำงานพูด
เพราะว่าลุงป้าที่นั่งติดกับเรานะ
โอ้โห
ทรงภาษา
<laughs> เจ
คาถา
<chuckles>
เจรจาเอิงลา
เจรจา ถึงเชียงราย
<laughs>
เชียงรายเนี่ยของเชียงรายเนี่ยจะแตกต่าง
<laughs>
แตกต่างจากของกรุงเทพครับ
มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยอะ
หมายถึงหมูปิ้งเหรอ
ที่บ้านเราเนี่ยจะเป็นชั้นๆเนื้อตัว
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ที่เชียงรายเป็น
เนื้อเนียน
อ๋อหมายถึงหมูปิ้งแหละหมูปิ้ง
เนื้อเนียนเนื้อเนียน เอ้าก็ถืออยู่
อ๋อก็แล้วไป
แต่ดูขาวๆนะคะ
เอาจริง
แต่คือคืออันนี้แปลกตามากนะเหมือน
ๆมันไม่เป็นชั้นๆนะเห็นไหมมันเป็น
มันไม่ได้เป็น
มันเป็นเนื้อเดียวกันนะ
อ๋อ
เนียนเนียนเลย
เนียน ขาว <laughs>
กัดเลยไม่ต้องเลียไอ้ที่หมูปิ้งใครก็เลียก่อนกินเหรอแกนี่มันบ้าบอจริง
เนื้อนุ่มที่เชียงราย
ๆเนื้อหมูปิ้ง
เอ้าก็กินอยู่
ฟิล์มตัดออกหมดนะ
ตัดออกไป
<laughs> ตัดใช้
<laughs> ตัดใช้
อร่อยอ๋อหมายถึงว่าหมู
มาเชียงรายบ่อยแค่ไหนคะ
<laughs> ไม่ไม่บ่อยเท่าไหร่
ไม่บ่อยเนาะ
ส่วนมากก็มา
ถ้าถ้าเทียบกับเชียงใหม่หรือเทียบกับจังหวัดอื่นๆ
เชียงรายนี่ผมแนะนำพวกอาหารมากกว่า
เออไม่ไม่เราไม่ไม่ใช่ทาง
ก๋วยเตี๋ยวมันจะอยู่แถวหอนาฬิกาอร่อย
ไม่ใช่ทางไปเที่ยวหรอกครับนะ
เหรอ
ใช่
พี่โจ๊กไม่ได้ออกต่างจังหวัดแบบบินบินมานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้โห
โอ้โห
บินครั้งก็ล่าสุดที่ไม่ใช่อันเนี้ยก็งานไปเอ่อภาคใต้อะไรอย่างนี้เลยมั้ง
อ๋อ มันมีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ ที่เพื่อนคุณเนี่ย คุณเคยไปออกรายการของเพื่อนคุณ แล้วเพื่อนคุณไม่ตื่น จำได้ไหมคะ
โอ้ยอลังการจานช้าง
ซึ่งทุกครั้งพี่ว่านจะเล่าเรื่องนี้ แต่ไม่เคยเล่ากับพี่โจ๊กเลย
ครับ
วันนั้นการรอคอยเป็นไงบ้างคะ
ผมไปถึงแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วเอ่อทีมงานบอกว่านในการไม่ปลุกอะไร something
ใช่
ยังไม่ตื่น
แล้วพี่โจ๊กก็บอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรบอกเพื่อนไม่ต้องรีบสบายสบาย
<chuckles> อ๋อ ประโยคเดียวกัน เมสเซจเดียวกัน
ใช่เรื่องจริง
เขาเรียกว่าความเห็นอกเห็นใจกันระหว่างเพื่อน ก็เลยอยู่ด้วยกันยาวเหรอคะ
แล้วผมนั่งกินต่อครับเนี่ย
ใช่ใช่
หยอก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 
ฟิล์มจะไปในทางที่ดีหน่อยอย่างนี้
หยอกหยอกเมียดูอยู่เดี๋ยวเมียเข้าใจผิด
กลับมาที่เชียงรายค่ะ
เชียงรายโอเคทำไมอ่ะ
เชียงรายเชียงรายก็นิ่ม
<laughs> หมายถึงว่าหมู
<laughs> ครับข้าวเหนียว
อ๋อแล้วไป
ครับผม
เนี่ยพวกพี่หมกมุ่นกันอะเหมือนพี่ว่านเลยเมื่อวานก็แบบพูดอะไรก็ไม่รู้เป็นเรื่องแบบอะไรก็
อ้าว
เมื่อวานพูดกันคุยกันเรื่องเปอร์เซ็นต์ของวันลอยกระทงก็มีโพลว่าวันลอยกระทงเนี่ย
ไม่รู้ รายการใหม่
เสียตัว
ใช่กูก็เลยแบบวิเคราะห์ว่าทำไมมันถึงเป็นวันลอยกระทงวะทำไมไม่ใช่วันปีใหม่ไม่ใช่อะไร
เอางี้ฟิล์มฟิล์มว่าฟิล์มเดาออก คือมันเป็นวันที่ผู้ปกครองอนุญาตให้ออกดึกได้อะ
เออเหตุผลค่อยเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยกูนึกว่าคนเห็นแม่น้ำแล้วเกิดอารมณ์ไม่ใช่ อ๋อคือแบบว่าคนเขาให้เป็นลอยกระทงแต่ว่าในประวัติที่ก่อนมีครอบครัวก่อนมีภรรยานะไม่เคยได้วันลอยกระทงเลย
ใช่
แล้วก็ไม่เคยได้วันอะไรเลยด้วย เพราะไม่มีใครไปกับกูเข้าใจป่ะมันจะไปได้ยังไงล่ะ
กลับมาเวเศร้าอีกแล้วเหรอคะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไงมอเตอร์ไซค์คิตตันสีเขียว
คิดนั่นด้วยเหรอ
คิตตันสีเขียว
โอเคแจ๋วเลย
ไม่ไม่อยากซ้อนนะ
<laughs> ไม่เท่
อืมแต่ทุกวันนี้ขับรถยนต์แล้วนะแต่ก็ก็ไม่มีใครนั่งด้วยดิเพราะเมียกูนั่งขวาง
เออ
มันขึ้นไม่ได้มันเต็ม
เออไอที่เต็ม
โอเคพอแล้วค่ะ เดี๋ยว
จบที่หมูปิ้งเนื้อเนียนจากเชียงรายนะครับ
ยอดฟิล์มเก่งมาก
เพื่อพุ่งไว้ก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเทให้ฉันเลย
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
น้ำพริกหนุ่ม
เฮ้ย ไอ้โจ้วางเถอะ
เมื่อกี้ให้กี่คะแนนคะมุก
สิบ
ว้าว
สิบเต็มสิบแล้วเพื่อนรักผมเล่น
มุกเนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรแต่เราต้องเล่นหน้าต่อนะ
ครับ
<laughs>
มันเอาหน้ามาช่วยได้ป่ะสมมติคนแป๊กคนไม่เป็นอ่ะ
อ่า
พอแป๊กแล้วล้มเลย
ท้อเลย
ต่อเลย
เอือพุ่งไว้ก่อนพอเงียบปุ๊บ อุ้ย ไม่โดน
โทษที
โทษทีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมืออาชีพเอือพุ่งไว้ก่อน
โอ้ย
ขอเข้าสู่ช่วงใหม่ของรายการค่ะ อาหารเป็นมิตร
ตำรวจมาไอ้โจตำรวจมา
กลับเข้ามาอาหารเป็นมิตรต่อพี่
อาหารเป็นมิตรวันนี้นะครับโอ้โหเมนูกองถ่ายมื้อเที่ยงที่อร่อยที่สุดในรอบแบบไตรมาสแรกของผมนะเมนูอาหารเหนืออาหาร
ตกใจนึกว่าเขารู้ได้ไง
ค่ะ
เชียงราย
อืม
แล้วรสชาตินี่ถึงอกถึงใจจริงๆวันนี้นะครับเมนูที่กองถ่ายทานกันก็มีลาบคั่ว
ค่ะ อินเสิร์ตแป๊บ
แล้วก็ฮังเล
มีแกงอินเดียอุ้ยเล่นไม่ทันแล้ว
ค่ะ
อะไรได้นะ
อุ๊ย
มีแกงอินเดีย
แกงอินเดียอะไรอ่ะ
ฮังเลวังกา
สิบเต็มสิบสิบเต็มสิบ
พวกพี่เลิก spoil กันได้ไหมคะ
ไม่ spoil มาเดทเนี่ย
นี่คือแบบมีความสุขอะค่ะ <laughs> โอเค
ทีม มันตลก
อ่ะฟิล์มลองเล่นดูแกงฮังเลวังก็อ้าวเออเมนูตอนเที่ยงวันนี้ครับ
แกงอินเดียค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮันเล่มังกา ไม่ได้ โอเคต่อค่ะ
อ่ะมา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 
ฮังเล ลาบคั่ว
ใช่ฮันเล่
แล้วก็มีหมูปิ้งเมื่อเช้าแล้วก็คุณแม่วันนี้คุณแม่
หมูปิ้ง คุณแม่
คุณแม่สั่งพิซซ่าไส้อั่วมาเพิ่มให้แล้วก็มีไส้อั่วมีไส้อั่วปลาไส้อั่วหมูให้นะพิซซ่าไส้อั่ว
พิซซ่า
อันนี้พิซซ่าเหนือเนาะ กลิ่นของความเป็นภาคเหนืออยู่อัดแน่น
หมายถึงว่ากลิ่นเครื่องเทศ
อยู่บนแป้ง
อันนี้เป็นน้ำพริกหนุ่มแล้วก็เป็นไส้อั่วค่ะ
งงงงจะเอาทางไหนงง <laughs> โอ้โหกินแบบอุกอาจด้วย
เมื่อกี้มีความคาดหวังถึงคำว่าเหนืออยู่นิดหน่อย
มันตลกอ่ะ
ไม่ได้อะ
อืม
ถ้าโฟล์อ่ะถ้าใจเราโฟล์อ่ะมันจะตลกไปเรื่อยๆ
อืม ยอด
โอเค
แต่เมื่อกี้ที่เริ่มเงียบๆอ่ะเขาเริ่มกดดันตัวเองแล้ว
<laughs>
บอกร้านก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นร้านเพื่อนคุณแม่เอง
ค่ะ
ใช่เป็นเพื่อนซีเลยเป็นร้านประจำของคุณแม่
ชื่อว่าร้านอะไรคะ
ร้านผามไส้อั่วค่ะ
ผาม
ผามไส้อั่ว
หาม
ร้านผามไส้อั่ว
หามไส้อั่ว
ร้านผาม
ใช่
เราก๊อปสูตรไหมเราเปิดข้างๆเลย
เออ
ผามผามผาม
เฮ้ยจะฮาเปล่านะอย่างเมื่อเช้าเมื่อเช้าข้าวซอยที่จะเปิดใช่ไหม
มีร้านข้าวซอยชื่ออะไรกันบ้างครับท่านนี่
ซอยหีเหรอ
เออโอ้ย
อันเนี้ยคุยกับว่านคุยเล่นๆนะคุยเล่นๆเราเป็นคนล็อกไงเราเปิดร้านชื่อข้าวซอยต้องชื่อซอยยับ
<laughs> ขอชื่ออีกทีได้ไหม ค่ะ ค่ะ
<laughs>
คือหมายความไม่มีข้าวซอยเยอะ
อ่าใช่ใช่
และ
ซอย
ซอย
อร่อย
มันเยอะ
ยับซอยมันเยอะเชียงราย
ซอยมันเยอะแล้วซอยยับแล้วเมื่อคือเมื่อกี้คุณแม่บอกซอย
ก็
ก็
แต่เมื่อกี้
ที
เลยจะเปิดซอยหีนะคะ
แต่ว่าเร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 าตั้งซอยยับแล้วเนี่ยพอเรามีร้านปุ๊บ
รวมกัน
อ่า
เราก็ต้องจ้างครีเอทีฟ
ยับเยิน
อ่า
ครีเอทีฟ
อืม
เพื่อนมาตั้งเมนูให้มีเมนูอะไรบ้าง
มีซอยไฟลุกไง
ซอยไฟลุกอันนี้ข้าวซอยเผ็ด
<laughs> เผ็ดอ่ะให้ฟิล์มคิดอันหนึ่งอ่ะซอยอะไร
ไม่เอา เดี๋ยวมันไม่สนุกซอยละเอียด
อันเดียว
ไปโอเคจบช่วงดีกว่าเดี๋ยวเราเข้ารายการ
มันเป็นอาหารผักเนี่ย
ไม่พอมันไม่ฮาพี่โจก็สอนแล้วให้เล่นหน้าเล่นตาต่อ
<chuckles> อ๋อเหรอ
เออ
กูได้เมนูละ
มันไม่เห็นไง
อะไร
เอาไส้ตันมาใส่ไง
เฮ้ย
ซอยตัน
อุ๊ยดี
<laughs>
มีอีกซอยไหมฮะ
จะดีเหรอคะ
ซอยอะไรคะ
ก็เผื่อเผื่อเผื่อได้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวตัดทิ้ง
เราจบช่วงอาหารเป็นมิตรด้วยการ
กูพีคเลย
อาหารเป็นไม่ได้ได้การปิด
ด้วยการตั้งวงของคุณครูดีกว่า
พีคเลย
อ่า
ชักวงหนึ่งฮะสั้นๆพอฮะเตรงเตรงเตรงตรอย
เตย
ไฟไม่หอยเชอรี
เราก็พยายามให้เขาแค่
่
<laughs> รันงานเชียงใหม่เจ้า
ส่งพี่โจ๊กกลับไปแล้วนะครับจากเชียงราย
ค่ะ <chuckles>
แล้วเมื่อกี้เราก็ได้มีการสนทนาแล้วว่าคือพี่ฟิล์มเนี่ยหรือว่าทีมงานทีมเอเจนซี่ลูกค้าเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่เข้าใจเส้นทางระหว่างเชียงรายมาเชียงใหม่คนจะคิดว่าเป็นจังหวัดที่ติดกัน
ว่าก็ไม่รู้ โอ้โห
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงหรือเปล่าแต่ผมบอกว่าเลยว่าไม่ใช่
ใช
แม้ว่าระยะทางนะครับจะแค่ร้อยกว่ากิโลแต่ว่าเราใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณสามชั่วโมงเกือบครึ่ง
่ แล้วก็ปวดหัวมาก เพราะว่าทางมันโหดจริง
ใช่ คือวันนี้ก็ที่พักเนี่ยอยู่ตรงบริเวณประตูเชียงใหม่นะครับเป็นย่านสตรีทฟู้ดที่ยอดเยี่ยมทำให้เราสามารถหาเมนูง่ายๆกินได้แต่จริงๆเมื่อกี้ตอนขับมาคิดถึงร้านอยู่ร้านหนึ่งที่ไม่ได้ไปกินนานแล้ว
ๆใช่ค่ะ ร้านอะไรอ่ะ
คือร้านน้าอ่องทิพรส
ไปไหม
แต่ว่าต้องนั่งรถไปอะสิมันที่เดี๋ยวได้ตรงนี้เผื่อมันมีทีเด็ดนะ
เนี่ย อ๋อ ฟิล์มเป็นคนติดง่ายอ่ะฟิล์มเป็นคนแบบอันนี้
น้าอ่องก็ไม่ได้เจอไม่เจอกันนานแล้วไง
ที่น้าอ๋องที่แบบพูดเร็วๆ
ไอ้
เอ้ยเรา
อ่องคิดกันเร็วๆอ่ะ
ใช่ เรา
นั่นแหละ
เราเคยไปถ่ายเขาแล้วไง
ใช่แต่ว่าคือพี่ด้วยความที่ไม่ได้มาเชียงใหม่เนี่ยไอช่วงใหญ่เลยก็เลยไม่ได้แวะไปหาน้าอ๋องเลย
เออ เอ้ย
ตรงนี้ก็อ่ะลองลองสืบก่อนว่ามีอะไรเข้าเข้าตาไหมมีลูกชิ้นแชมป์มีข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
คือถ้าให้กินตรงเนี้ยฟิล์มก็กินได้อยู่แล้วค่ะ เพราะของมันเยอะ
ก็อาหารอีสาน
ในหัวฟิล์มคือต้มต้มซุปซุปแซ่บๆ อะไรก็ได้ค่ะ
มันได้หมดอะนะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะไปก็ได้มันก็ไม่ได้ไกลมากลองดูฮะ
คือกำลังเล็งรถอยู่ว่ามีไหม
จริงก็เกี่ยวตุกๆไปเลยก็ได้แป๊บเดียว
อะ
ทีเด็ดฮะผู้พิฆาตต้องมีซุปกระดูก
นี่ไงก๋วยเตี๋ยว
บะแห้งลูกชิ้นแล้วก็ซุปกระดูกพิเศษลูกชิ้น
อ่าที่นี่จุดเด่นคืออะไรนะคะ
ผมบอก ลูกชิ้นปลาครับเป็นลูกชิ้นปลานครสวรรค์
อ้าวแล้วมาเปิดใหม่เชียงใหม่
ไม่รู้เดี๋ยวลองถามดู เขาเปิดมานานแล้วไม่เห็นมีใครเถียงมาเลยเพราะลูกชิ้นปลานครสวรรค์เนี่ยอร่อย
<laughs> ไม่เอา ไม่เอา ซึ่งเราไม่ได้มาร้านนี้ก็
ยอด
สองปีอย่างต่ำ
โดยประมาณ
ชิมเลยค่ะ
ถือว่ายาวนาน
คลิปนี้นะ เราได้แขกรับเชิญคือพี่โจ๊กใช่ไหม แล้วเราจากเชียงรายมาจบที่เชียงใหม่
อืม
คอนเทนต์ของคลิปนี้มัน
อืม
มันคืออะไรนะ
เหมือนเดิมอร่อยจริงๆอืม
ที่ว่าฟังคุณนะคะ คอนเทนต์ของงานนี้คืออะไร
คนสู้ชีวิตคอนเทนต์ร้อยโค้ง
แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว
อืมซื้อมาซื้อมา
นี่ไงจะมีที่ตั้งให้
นี่คือตื่นเช้า อิ่มเลยครับกลางคืนกินพอประมาณ
ใช่
เพราะถ้าแน่นไปเดี๋ยวกว่าจะย่อยกว่าจะจะเป็นกรดไหลย้อนเปล่า
คือรู้สึกว่าการรอรถกับนั่งรถมานี่เร็วกว่ากินเมื่อกี้อีกนะ เรานี่
ๆเที่ยง
ยอด wrap up แล้วก็ปิดรายการคมคม
ปิดเลยวันนี้พักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้นี่ หนักหนัก
ฝากพูดว่ากดไลค์กดแชร์
ก็เป็นพี่เหว่งบอกแล้วว่าไม่ค่อยมีผลคือคนถ้าจะกดไลค์จะกดแชร์เนี่ยเขาจะกดด้วยความรู้สึกของเขาเองก็ฝากเพิ่มไปแล้วกันฮะใครที่ยังไม่ได้ลองกดดูก็ลองกดสักหนึ่งทีมันคงไม่เป็นไรมากมั้ง
เออ
ผมก็จะขอบคุณมากๆครับวันนี้ตอนนี้ road to สามแสนอยู่ซึ่งก็เป็นไปได้ด้วยดี
ใช่ เพราะว่าเรารู้นะว่าคนที่มาดูเนี่ย หลายคนยังไม่ได้กด
ใช่พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมาฟ้องผมแล้วนะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนดูนะครับยังไม่ได้กด
ใช่
subscribe นะครับ
ใช่
แต่เข้ามาดูทุกครั้งเลย
ลอง
อ่าก็รอวันนั้นแล้วกันวันที่อยากจะกด ก็กดให้หน่อย
หรือหรือถ้ากดสับแล้ว แล้วรู้สึกว่ากลัวจะไม่ทันคลิปเราก็กดกระดิ่งได้ด้วยนะ <laughs> นติ
นติเหรอ อ๋อกดนติด้วยโอเคกดให้หมดอ่ะมีอะไรก็กดกดไปก่อนเดี๋ยวว่ากัน
ใช่ใช่ใช่เอาล่ะ งั้นเราเคลียร์บิล
เคลียร์บินดีกว่าได้กลับไปพักผ่อนสวัสดีครับ
ของพี่เก็บตังค์เหรอ
ใช่ครับ
โอเคเรียบร้อยครับร้อยสามห้าฮะ
โอ้โห หมายเดียวจอด
ตอนสิบห้านะ
วันนี้น้อยๆนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวอยาก
ยังคงแข็งแรงดีนะครับ อ่าอยู่ครับผม
จบรายการค่ะ บาย
เอาละเฮ้ยมา
ไปค่ะ